สวัสดีครับ FC ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นป่วยเป็นขี้เขียวขี้ขาวนะครับ ดูป่วยเป็นขี้เขียวขี้ขาว ถึงกันนอนเลยนะครับ ท้องเสียถึงกันนอน ถึงกันนอนนะครับ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ นึกว่าจะไม่รอด ฉีดยา3เข็มนะครับ ฉีดยา3เข็ม วันเว้นวันนะครับ ผมใช้ตัวนี้ผสมกันนะครับ ซูเปอร์ไวต้านะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับยูคาฉีด ยูคาครึ่งหนึ่งนะครับ ผสมกัน ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีครับ ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีถ้าใครมีไก่ชนเก่งๆนะครับ ถ้ามันป่วยเป็นขี้เขียวขี้ขาวนะครับ นี่ครับขี้เขียวขี้ขาวใช้ตัวนี้อย่างละครึ่งนะครับ ใช้อย่างละครึ่ง เอาเขย่าผสมกัน แล้วก็ฉีดนะครับ เขย่าผสมกันแล้วก็ฉีด ฉีดวันเว้นวันนะครับ ไม่ต้องเร่งมากครับ ฉีดวันเว้นวัน ถ้าเราฉีดทุกวันนะทำให้ไก่โทรมนะครับ ไก่จะไม่หายนะครับ ไก่จะไม่หาย ให้ฉีดวันเว้นวันนะครับ ฉีดวันเว้นวัน ฉีดตอนเย็นนะครับ ฉีดตอนเย็น ตอนไก่เข้านอนนะครับ แต่เป็นแรกๆนะครับ ถ้าเห็นมีอาการนะฉีดเลยเข็มแรก ตอนไหนก็ได้นะครับ ผสมแล้วก็ฉีด ถ้าเราเห็นอาการเร็วยิ่งหายเร็วนะครับ เห็นอาการดูอาการถ้ามี ขี้ขาวๆ ขี้ขาวท้องเสียนะครับ ฉีดเลยครับ ฉีดผสมกันเลย ดูดขึ้นมาผสมกันแล้วก็อย่างละครึ่งนะครับ ฉีด3เข็ม ฉีด3เข็มนะครับ วันเว้นวัน วันเว้นวันหาย แต่ไอ้ตัวนี้ป่วยถึงกับนอนนะครับ ถึงกับนอนเลย ถึงกับนอน นี่กำลังหายดีนะครับเนี่ย ถึงกับนอนเลย นี่หายแล้ว ดีขึ้นเยอะเลย คือ ถ้าไก่ของท่านนะครับ เป็นไก่เก่งไก่ ที่มันป่วยเป็นขี้เขียวขี้ขาวนะครับ ฉีดลองฉีดดูได้นะครับ ใช้2ตัวผสมกัน อย่างละครึ่ง ช่วยให้ไก่หายได้นะครับ เป็นขี้เขียวขี้ขาวนะครับ กำลังฟื้นตัวนะครับ กำลังฟื้นตัวแล้ว